มาสู่ทางสิงค่ะ วันเมื่อในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าค่ะนะเข้าย่ำกลางในเก้ามุ้งคบทับตั้งข่าวปานั่งอยู่เฮือนอ่านข่าวค่ะ ย้อนน้อมค่ะเมื่อคำว่าหัวคำว่าในคำในต่างปันข่าวในช่องค่ะนะค่ะกว่าลงปันในช่องใต้ทีวีออนไลน์ค่ะย้อนประสังแหลมลงในเหมือนเก่าใกล้ค่ะอ่ำใจว่าอ่ำตัวตั้นค่ะนะ อ่ำมีข่าวค่ะนะ ค่ะไปตัวอยู่ข่าวอันลีสนใจมันป้อมีเนี่ยแหละค่ะก็ว่าอืมอำลงอันนั้นน่ะเนาะให้ไรกว่าปันแห้งเนอะอ่าช่องใต้ทีวีออนไลน์เอาในนั่นน่ะค่ะในลงข่าวค่ะคำว่าตอนนั้นวันเมื่อในได้ก็หามามีอยู่อีดออดค่ะนะ บ่ได้ห้องว่าข่าวคึดตั้นก็ตอแต่มีเอาอินแก มาถมจำกันค่ะค่ะยอดเยี่ยมเอาข่าวใต้ทีวีออนไลน์เฮาปิ่นไว้ก็มาหลู่เนค่ะนะ น้ำทม หาเจวิงเจดอนเกียงไฮหลังเฮิรนสี่เฮงปลายไหลทบเพนี่ค่ะดีเจดอนเกียงไฮเมืองไทยปอดของนั่นผลมาหาใหญ่น้ำเนื้อเถินเนื้อลอยไหลลงมาจอมแลเอาเป็นน้ำทมน้ำน้องเนื้อหาเจวิงหลังเฮิรนสี่เฮงปลายไหลทบเพน้ำทมในเย้าห้องการภายให้กังเกียรติเคเพสภาวะเมืองไทยปืนเผาในวันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้ายามไว้วันในว่า จอมหนังข้อมูลอันไรเก็บตอม หอมมาต่อถึงกลางในหกโมงในเจตอนเก้งไห้ญาเพน้ำทมกว่าห้าเจเว้งสิบอึ่ง สามสิบสองหมู่วันเมื่อหนังเจเว้งพญาเมงไรเอิ่งตัดควานเอิ่งแม่เป้าและเอิ่งแม่ต่ำเจเว้งเว้งใช้เอิ่งผังงาม เอิ่งตอนศิลา เจเว้งเก้งแสนเอิ่งวันเซลเจเว้งเก้งหุงเอิ่งทุ่งก่อเอิ่งป่าสร้างเอิ่งตรงมหาวันเจเว้งเทิง อ่า เอิ่งเว้งหลังเฮิรนมุ่งหอเฮิรนสี่เฮงสี่ปากไปห้าหลังหลังโฮงเฮนหนึ่งตีโฮงยาสองตีโคไก่ลูกไกวสามอันเส้นดังขาดสามเส้น เข้าเนื้อหน้าลู่ซุ้มหาปากให้ อ่าใครว่าแน่ก็บอก อ่าไร่นั่นขนาดนะตีในนั่นนะ ใครว่าเป็นไร่นั่นนะเนาะให้ตีว่าในนะหาปากให้ หมอกสองเฮง ห้าสิบเอกะนะคะไล่ค่ายก้นเป็นตีห้องยาเศร้าเอ็ดก็ย้อนนำทมและอ่ำมีก้นและหมัดเจ็บก้อยการไล่ปุดผุยไว้อองตีจอยแถมก้นทบเพศสองตี ตีวัดซบเป้าและห้องเฮียนผู้สูงอายุเอิงแม่เป้าใจเวงพญาเมืองไรในวันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้า จอมพ่องหลวงเมืองไทยแพทองทานชินวัตรอีกตั้งภูมิปุมพรเขาลงปืนตีนำทมด้วยเยี่ยมสายงายเงาไล่เสเคืองปองตาเดจอยแถมปันก้นทบเพนำเขาวันในติค่ะ สืบสิในกอเฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวนำทม เมืองใต้เฮานั่นน่ะนะ น้ำท่วมเหนือตั้งก้าเมืองสัตว์ตาคีเล็กลองกว่ามาอย่าผึดนะคะวันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าใน ฝนตกมาอ่ำถัดเอาน้ำแก้มอันมีเนื้อแก่ตาคีเล็กและเมืองสัตว์ล้นน้องใส่เนื้อตั้งก้าเสลองกว่ามาอย่าผึดไว้ในเย้าก้นเนื้อปืนตีลานกว่าที่ข่าวแม่ของว่าฝนแต่ตกมาจะเมื่อวันที่ยี่สิบห้าย่ำกลางค่ำ ในวันที่ยี่สิบหกก็ตกตั้งวันนำเนื้อเถินเนื้อเคยก็ไหลลงมาปารังตนไม้กิ่งไม้หักเจอนั่นเสคำอยู่ในตั้งก้าเลยถึงมาวันที่ยี่สิบเจ็ดไว้วันไหนอ่ำจังกว่ามาไรในเย้าก้นวันเขาลาตีผู้สื่อข่าวว่าเมื่อปีไก่เลือนทนเก่าในกอฝนหาใหญ่โลกเอาเอาอันเป็นหินเป็นทรายไหลเข้าเนื้อน้ำแก้ง เอาแค่น้ำตื่นมาโป้ฝนมาก็ตีเป็นน้ำทมน้ำน้องตาสีทรายใน ขึ้นมาจำเตถึงโขเย้าโหลคุดแปดทรายมันนำจังเตจังไหลลงกว่าลีลีป้ผลมาหาใหญ่เหลือใน โกมันโลกเอาโขกวนปังกว่าจ้อมน้ำในเย้าโขน้ำแก้มในยันไก่ดังเมืองสัตว์หมอกสีลักมีเนื้อตั้ง กว่าตาคีเล็กในค่ะเนาะ อ่านั่นก็เป็นเพน้ำท่วมอันไรโฮบอยู่ในปอดตอนเมืองใต้ปอดออกเข้าค่ะนะปอดตอนต่างตีค่ะรู้จ่องมีค่ะน้ำท่วมน้ำใหญ่แทง ในข่าวได้ก็ขึ้นมาค่ะอันขึ้นมาได้หันอันในก้อยค่ะนะเมื่อวานเนี่ยยังก็มีมาแทงข่าว จอมซึกหลงไม่เอาไหลเพียวกับเมืองไปลาลุสในวันนั้นค่ะรู้กว่าว่ามันกว่าซื้อ ยายาแต่ที่มาเจอในเมืองมันในค่ะเนาะ อ่าเมื่อในออกมาแทงโหเนื้อค่ะ เมืองแปลาลุสในขายบันมันปึง อันเตแห่กังไล สายการบินนั่นน่ะเนาะเหมือนจังว่าปูมันฮอเฮอวินซึกเขาตาได้มาปล่อยปันก้นเมืองอ่าเมืองนางจุ่มลูกพื้นเขายื้อเขาไล่ขึ้นเจ้าเนี่ยอ่าตาได้แห่กังอันนั้นเนี่ยค่ะ ปึงอันนั้นเนี่ยค่ะเนาะมัน มันกว่าซื้อมาเนี่ย เมื่อเหลียวก็ซื้อมาเสียก็ อ่าเฮา ก้นเหตุการณ์มัน พึกป้าเนี่ยค่ะเนาะลายแห่กังเจ้าเนี่ยอ่ามันเป็นจื้อเต้ๆเนี่ยแต่ก็เฮาคำไปแล้วฮู้ลีลีนังเก่าเนาะอืมก้อยก็ว่า มันก็ตีอับเป็นปึงอันเอาป้ายจาง ไอ ที เฮ็ดไว้นั่นค่ะนะนางเฮตีเฮกังไลอ่าลองอันจุ่มลูกพื้นเขาเฮ็ดให้มันขึ้นเฮอวินมันจะไหนย้อนไปปีในในอ่าซึกคางว่าซึกยังว่านะยื้อตกเลยกว่าลายกำอะค่ะนะมันก็ง่ายๆเนาะเลยซื้อมาตั้งกาอย่าคันลงนั่นน่ะนะ อ่าอันนี้มันป้ากว่าก้นมันเสนะคะอ่า กว่าซ้อนบันดี จันจอมไปลาลุสนะคะเนาะอืมลายแหกังอย่าให้เปิ้นยื้อเครื่องบินเฮาตกเลยนั่นในนั่นน่ะเนาะ เอ่ออันนี้แต่ก็ลุ่มดีซุ่ม Justice for Myanmar เขาให้ก็ปืนเผาออกมาไอ้ค่ะนะอ่าจุ่มในเฮ็ดให้ฮู้มาได้ก่อมฮู้ปองว่าได้ข่าวลับมันในฮู้ออกมานั่นค่ะนะเนาะเฮาก็เลยฮู้จอมนั่นน่ะนะ อ่า เนื้อเปิงอันนั้นในมันไปป้าว่าเอ่อภายจุ่มยิบกองกลางจุ่มลูกพื้นเขาในเจอลายเจอหือหลายๆเสียยื้อเครื่องบินมันตกกว่าไรเย้าก็ตีให้กังจึงหือ ตีหาหันไลเจอหืออืมเจอไหนค่ะนะอืมป้าลองเจอไหนไหนค่ะปองว่ามันกว่าในก็กว่าหลายหลายลองหลายตั้งค่ะเนาะจอมซึกในก่อนนะในตึก ตึกมีดีแปลาลุสแค่ค่ะนะพวกกว่ารัสเซียแทงในแต่กว่าเอาอีสังมาหมู่ละเนาะในก็เฮาค่ะจะเลยฟังด้วยกันแทงค่ะนะ อ่าตอนตะวันเมื่อในได้ก็ข่าวขึ้นตั้นค่ะเดมีมองในก้อยค่ะนะข่าวอันหลากหลายในเมืองเฮาได้ก็อำไปมีสังแต่แต่ว่าว่าค่ะนะปังตึกก็ยังสืบเป็นอยู่ค่ะ อืม ในเวียงหนองเขียวนั่นน่ะเนาะปอดตอนอ่าเมืองใต้ปอดของเฮาก็ เตมีมองนั่นเพราะว่ามาดังเมืองใต้ปอดจานได้ก็เตมี อ่า สีเสียงปังลองฝ่ายขุนเมืองป้ายเจอไหนเนี่ยค่ะอ่าในเมืองยางแหลงเขาเจอไหนค่ะเนาะปังตึกเตฮาวแฮงโดตั้งใจแถมตั้งน้ำไหนเจอไหนค่ะนะอืมขันค่ำค่ะอ่าย้อนเปอว่ากัด กัดค่ำอัน ลุมกัดลุมฟ้านั่นน่ะเนาะอ๋อโว วอโกมาเก็ตเขาได้ก็ปิกกว่าเอาค่ะนะในเมืองมันได้ก็ ขันค่ำในขึ้นลงมาอีกนึงค่ะอ่ามีกว่าหนึ่งแก้มได้เจ็ดสิบแปดแสนไปสี่หมื่นนะคะนะเมื่อวานเนี่ยเกิดกว่าที่นั่นนะคะเนาะ ขันเงินค่ะนะหนึ่งวัดไทยลายอยู่ปักสามขันไปห้าเปียอเมริกันหนึ่งดอลลาร์ลายอยู่สี่เหงห้าปักเงินแค่หนึ่งหยวนลายอยู่หกปักสามขันค่ะนะตอนตะวันเมื่อไหนอ่าย้อนสู่ปันพี่น้องเขาอยู่ลีกินวันก็ดินแคมสามังมีลีเป็นหลอดเพกันกูตีกูตังกูกองกูกุนสีกำติค่ะไม่สูงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์บันค่ะอินค่ะนะตั้งในเฮิรนสีเหลืองสีส้มสีลำค่ะเนาะ